ฮัลโหล สวัสดีครับ มา topic วันนี้นะครับก็คือคำนามในประโยคนะครับคำนามในประโยคมี 6 ตำแหน่งก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทบทวนก่อนคำนามก็คืออะไรคำนามก็คืออะไรมาครับ ก็คือถ้าท่องกันตามสมัยประถมใช่ไหมก็คำนามได้แก่ ชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ พอโตขึ้นมาอีกหน่อยเราก็ได้รู้ว่าคำนามนั้นน่ะคำนามที่อาจจะเป็นคำนามที่เป็น abstract noun นะครับ ที่เป็นคำนามที่จับต้องไม่ได้ คำนามที่มองไม่เห็นหรือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะคำนามนามธรรมนะครับก็คือเราเติม suffix ลงไปนะครับ suffix เหล่านั้นก็ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ก็เช่นtion ใช่ไหมครับ tion ใช่ไหมครับอะไรอีกครับ ty ใช่ไหมครับ มีอะไรครับ ment ใช่ไหมครับอะไรอีกครับness ต่างๆนะครับแล้วก็มีอีกมากมายเลยแบบนี้เขาเรียกว่า suffix ใช่ไหมครับเวลาเติมลงไป เช่นสมมุติว่า weak weak คำนี้เป็น adjective ใช่ไหมครับแปลว่าอ่อนแอใช่ไหมครับhe is weak เขาอ่อนแอ แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นคำนามก็เติม ness ลงไป weakness นะครับweakness นะครับ ประมาณนี้ก็แปลว่าความอ่อนแอ เวลาเราแปลเนาะเพราะฉะนั้นนะครับทีนี้นะครับพอเรารู้จักคำนามกันไปละ หลายๆคนนะครับ ยังไม่สามารถที่จะระบุว่าคำนามนั้นน่ะมีกี่ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ในประโยคภาษาอังกฤษนะครับวันนี้โค้ชไกด์ก็จะมาแนะนำนะครับคำนามในประโยคภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ โดย topic วันนี้ก็คือคำนามในประโยคนะครับ มีทั้งหมด 6 ตำแหน่งคร่าวๆได้แก่อะไรบ้างดังนี้นะครับ ก็คือ 1. ตำแหน่งประธานคำนามอยู่ตำแหน่งกรรมคำนามนั้นไปอยู่ตำแหน่งกรรมตรงและกรรมรองคำนามนั้นไปอยู่ในกรรมของบุพบทคำนามนั้นไปอยู่ในตำแหน่งส่วนเสริมประธานคำนามนั้นไปอยู่ตำแหน่งส่วนเสริมกรรมแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ตำแหน่งใหญ่ๆด้วยกันทีนี้เราไปดูตัวอย่างประกอบนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ ประธานคำนามที่อยู่ตำแหน่งประธานนะครับ หรือ subject นั่นเอง เป็น subject ของประโยค เช่น ประโยคนี้นะครับ The policy will be implemented in July ใช่ไหมครับ แปลว่านโยบายเนี่ยจะถูกบังคับใช้ในเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งนี่ไงนะครับคำนามอยู่ในตำแหน่งของประธานก็คือ policy policy นะครับเป็น แปลว่านโยบายนั่นเองนะครับ ทำ ชนิดของคำเป็นคำนามนะครับ ฟังก์ชันของมันเป็นประธานนั่นเองเป็นประธานของประโยค ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนี่เนาะ นี่ประธานอยู่นี่ กริยาอยู่ตรงไหนนี่กริยาใช่ไหมครับคำกริยา กริยา will be implemented นะครับimplemented implement นะครับ implement แปลว่า ทำให้สำเร็จหรือว่าถูกหรือว่าบังคับใช้นั่นเองนะครับถูกบังคับใช้นะครับแปลว่าบังคับ implement เฉยๆนะครับเป็นคำกริยานะครับ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะลงท้ายด้วย ment นะครับมักจะเป็น คำ นามใช่ไหมแต่ไม่เสมอไปนะครับใช้คำว่ามักจะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นส่วนน้อยนะครับ implement เป็น verb นะครับเป็นคำกริยานะครับ อยู่ในโครงสร้างของอะไรเนี่ยนะครับโครงสร้างของ tense อะไรครับ tense future นะครับ tense future ที่ผสมกับอะไรครับ ที่อยู่ผสมกับ อะไรอีก passive voice นั่นเอง future บวก passive voice นะครับpassive voice ก็คือ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 นี่ไง verb to be บวก verb ช่องที่ 3 เติม ed เข้าไปนี่นะครับแสดงว่านโยบายเนี่ยถูกบังคับใช้หรือยังครับ ยังนั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วนโยบายเนี่ยมันบังคับใช้เองได้ไหม ไม่ได้นะครับนโยบายต้องถูกบังคับใช้นะครับ ต้องถูกบังคับใช้โดยคนเนี่ยแหละนะครับเป็นคน เอานโยบายเนี่ยไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายเนี่ยจะ บังคับใช้ไม่ได้ต้องถูกบังคับใช้นะครับต้องก็เลยเอา passive voice นะครับมาผสมกับ future นั่นเองก็เป็น the policy will be implemented นะครับ เมื่อไหร่ล่ะก็ in July นะครับอันนี้จะเป็นส่วนขยายนะครับส่วนขยายนั่นเองin July นะครับนี่ส่วนขยายจะถูกบังคับใช้ในเดือนกรกฎาคมแบบนี้นะครับเคลียร์นะครับนี่คือคำนามในตำแหน่งประธานนะครับเป็นประธานของประโยคนั่นเองมาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะครับคำนามในตำแหน่งของกรรมบ้าง กรรมหรือ object นะครับ object object นะครับก็คำกรรมก็คืออะไรครับกรรมมันเป็นกรรมอ่ะมันมีกรรมใช่ไหมแสดงว่ามันต้องถูกกระทำใช่ไหมครับมันต้องถูกกระทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับตัวอย่างประโยคนี้นะครับ we received your confirmation last week นะครับคือ แปลว่าพวกเราเนี่ยได้รับการยืนยันจากคุณแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง เราได้รับการยืนยันจากคุณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ confirmation ก็คือการยืนยันนะครับใช่ไหมถ้ามันเป็น confirm confirm เฉยๆเนี่ยconfirm เฉยๆนะครับ ไม่มี ation มี confirm เฉยๆเป็น verb ใช่ไหมเติม ation เข้าไปก็กลายเป็นคำนามไปเลยนะครับแบบนี้นะครับคำนามนะครับอยู่ในตำแหน่งของกรรมนั่นเองนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ we เป็นประธานใช่ไหม we เป็นประธานใช่ไหม แต่ we ไม่ได้เป็นคำนามนะครับ we เป็น pronoun นะครับI U V D H it นะครับ เป็น pronoun นะครับแบบนี้นะครับ received เป็น verb นะครับ receive แปลว่าได้รับนะครับ ได้รับ ได้รับ เอ๊ะ ได้รับอะไรล่ะ ยังไม่เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องการกรรมมารองรับนะครับ นี่ไงกรรมมารับนะครับเขาเรียกว่าเป็น object นะครับซึ่ง object ตัวนี้นะครับ object ตัวนี้ก็คือเป็นคำนามนั่นเองนะครับ เป็นคำนามนั่นเองนะครับ confirmation นะครับ เป็นคำนามที่อยู่ในตำแหน่งกรรมนะครับsubject ได้ละsubject verb อยู่ตรงนี้ verb object นะครับ subject verb object last week ก็คือเป็นส่วนขยายนะครับ นี่ ส่วนขยายนะครับ complement นั่นเองต่อไปเลยนะครับกรรมตรงและกรรมรองคำนามไปอยู่ในส่วนของกรรมตรงและกรรมรองยังไงนะครับ ตัวอย่างประโยคนี้ We have sent your representatives the itineraries as requested นะครับ ก็คือแปลเป็นภาษาไทยว่าเราได้ส่งรายละเอียดการเดินทางให้ตัวแทนของคุณตามที่ร้องขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ มาดูกันเลย We have sent your representatives นะครับ เป็นกรรมตรงอย่างไร เอ้ยไม่ใช่ เป็นกรรมรองนะครับหลักการใช้กรรมตรงกรรมรองก็คือ เอากรรมรองมาก่อนกรรมตรงนะครับ แล้วกรรมรองเนี่ยจะต้องเป็นคนเสมอนะครับกรรมรองจะต้องเป็นคน จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ต้องเป็นคนคำแล้วก็กรรมตรงเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะไม่ได้เป็นคนนะครับ จะเป็นสิ่งของนั่นเองนะครับถ้าเราแปลตรงตัว ถ้าเราแปลตรงตัวนะครับ เราจะแปลว่า พวกเราเนี่ยได้ส่ง พวกเราเนี่ยนะครับ ได้ส่งตัวแทนของคุณ รายละเอียดการเดินทางตามที่ร้องขอแล้ว มันก็ไม่ make sense ใช่ไหม แต่ถ้าเราเรียบเรียงเป็นภาษาไทย ในรูปแบบประโยคโครงสร้างภาษาไทย ก็จะได้ว่าเราได้ส่งอะไรล่ะ ก็ส่งรายละเอียด ส่งรายละเอียดการเดินทางเนี่ย ให้ใครล่ะ ก็ให้ตัวแทนของคุณตามที่ร้องขอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ก็เหมือนกับอันนี้เป็นการแบบ ให้ตัวอย่างประโยค เดี๋ยวโค้ชแคทจะให้ตัวอย่างประโยคที่ เห็นชัดๆง่ายๆขึ้น เช่น I give you a flower อย่างเงี้ย เหมือนกันเลย เหมือนโครงสร้างเดียวกันกับประโยคนี้เลยนะครับ I give you a flower เห็นไหม ก็คือมันจะมีกรรมอยู่2ตัวในประโยค แต่ว่ากรรม2ตัวเนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วเป็นใหญ่อะเป็นใหญ่เท่ากันไม่ได้ ตัวหนึ่งจะต้องเป็นรอง แล้วกรรมตัวหนึ่งจะต้องเป็นกรรมตรงอย่างเงี้ย จะต้องคนละสถานะหน้าที่ เพราะว่ามันเกิดมาเป็น object เหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอย่างเงี้ย มันอยู่ในประโยคเดียวกัน ยังมี object 2ตัว object ตัวที่1 object ตัวที่2 เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำหน้าที่ต่างกันนะครับ ซึ่งตัวแรกอ่ะ กรรมตัวแรกอ่ะจะเป็นคน กรรมตัวที่2อ่ะจะเป็นสิ่งของ ถ้าแปลตรงตัวก็คือฉันให้คุณดอกไม้ ฉันให้คุณดอกไม้นะครับ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือฉันเนี่ยเอาดอกไม้ ฉันเนี่ยเอาดอกไม้เนี่ยให้คุณเนี่ยจะแปลจากด้านหลังมาตรงนี้อย่างนี้นั่นเองถ้าแปลเป็นไทยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้กรรมตรงกรรมรองนะครับ ซึ่งกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมตรงกรรมรองเนี่ยก็ สามารถที่จะ เป็นคำนามได้ทั้งสองตัวเลยแบบอันนี้นะครับ เป็นคำนามได้I give ถ้าไม่เอา you ล่ะ ก็ I give อะไร teacher I give a teacher อย่างเงี้ย I give a teacher ฉันเอาดอกไม้ให้คุณครู อย่างเงี้ย teacher ก็เป็นคำนามเหมือนกันใช่ไหม ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปกรรมของบุพบทบ้าง objects of prepositions นะครับ กรรมของบุพบทเป็นยังไง Our Prime Minister went to Japan last week นะครับ ก็คือ นายกรัฐมนตรีของเรานะครับไป เอ้ย ไม่ใช่ละ ไปญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไปญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นี้ เป็นกรรมของบุพบทยังไง นี่ไงครับ to เป็นบุพบทนะครับ มันตามหลังบุพบทนั่นเองนะครับ ตามหลังบุพบทจึงเป็น กรรมของบุพบท หมายความว่ายังไง หมายความว่าตามหลัง Preposition หรือบุพบทเนี่ยเขียนย่อๆนะครับ ตามหลัง prep จะต้องเป็นคำนามเสมอนะครับ นี่ไง prep เป็นคำนามนะครับ แต่ว่า to เนี่ยนะครับ to ยกเว้นนะครับ to เป็น preposition ที่สามารถตามได้ทั้ง 2 อย่างเลย ตามได้ทั้ง verb แล้วก็ตามได้ทั้งนามเลยนะครับ verb เอ้ย to เป็น preposition พิเศษตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ Japan เป็นคำนามมันเองนะครับแต่ถ้าตามหลัง of อย่างเงี้ย ตามหลัง of จะต้องเป็นคำนามเท่านั้นเลยนะครับ ตามหลัง of บุพบทตัวอื่นนะครับจะต้องเป็นคำนามหมดเลยนะครับ ยกเว้น to ตัวเดียวที่สามารถตามได้ทั้งนามและ verb นะครับ ประมาณนี้ต่อไปส่วนเสริมประธานบ้าง ส่วนเสริมประธานหรือ subject complement นะครับ subject complement เช่น Mr. พิพัฒนพงศ์ became president of Siam Association นะครับแปลว่าคุณพิพัฒนชัยได้เป็นประธานสมาคมสยามนะครับได้เป็นนะครับ <coughs> ได้เป็นก็มาจากคำว่า became นี่แหละ became became กลายเป็นได้เป็นนะครับ วิธีการใช้ became ก็คือ became นะครับ became สามารถบวกคำนามได้เลยนะครับ ตามด้วยคำนามเลย president ก็จึงเป็นคำนามมันเอง เป็นคำนามที่อยู่ตำแหน่งของส่วนเสริมประธานนั่นครับประธานนะ เพราะว่าประธานอ่ะมันมีอยู่แล้วไง มิสเตอร์พิพัฒนพงษ์เนี่ยคือเป็นประธานแล้วมันก็เสริมประธานอีกอย่างเงี้ยbecame นะครับ ขอไปครับ มิสเตอร์พิพัฒนชัยนะครับ เป็นประธานนะครับ became เป็น verb นะครับ became เป็น verb ที่เขาเรียกว่าเป็น linking verb นะครับ linking verb นะครับ เป็น linking verb ตัวหนึ่งนะครับ เป็น linking verb ที่ทำหน้าที่คล้ายกับ ไม่ใช่คล้ายเลย ไปทำหน้าที่เหมือนกับ is am are เลย is am are เลยนะครับซึ่งตามหลัง is am are นะครับก็จะเป็น adjective หรือคำนามนั่นเองตามหลัง is am are จะเป็น adjective หรือคำนามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำนามนะครับ เป็นคำนามก็สามารถเติมนามก็คือเติมส่วนเสริมประธานได้เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นส่วนเสริมประธาน เพราะว่าเราจะมองว่าอย่างเช่นสมมุติว่าshe is a doctor อย่างเงี้ยหล่อนเป็นหมออย่างเงี้ย she is a doctor เราจะบอกว่าประธานเป็น เป็น she ประธานเป็น she is เป็น verb อันนี้ แล้วก็ a doctor เป็น object เป็นกรรมไม่ได้นะครับ เพราะว่า doctor เนี่ยไม่ได้มีความหมายเป็นตัวถูกกระทำหรืออะไร แต่ว่ามันเอามาเสริมให้ประโยคมันเต็มเฉยๆเขาจะเรียกว่าแบบเขาจะเรียกไอ้ตัวที่ตามหลัง is am are เนี่ยนะครับ เป็นส่วนเสริมนะครับ เป็นส่วนเสริมประธานนะครับ เหมือนกับอันนี้ไง เหมือนกับ became ตัวนี้โอ้โหรกมากนะครับ เหมือนกับ became ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เดียวกับ is am are เลย เพราะฉะนั้นตามหลังมันก็ต้องเป็นส่วนเสริมประธานนะครับจะไม่เป็นกรรมนะครับ president ไม่เป็นกรรม เพราะว่ามันไม่ได้ถูกกระทำอะไรนะครับ of Siam Association ต่อไปเลยสุดท้ายแล้วหรือยัง สุดท้ายแล้วนะครับ The members elected George Robinson their leader นะครับ แปลว่านะครับ แปลว่าเหล่าสมาชิกได้เลือกจอร์จโรบินสันให้เป็นหัวหน้าของพวกเขาเนี่ยครับ leader leader นะครับ leader เป็นคำนามที่อยู่ตำแหน่งส่วนเสริมกรรมนะครับ เป็นคำนามที่อยู่ตำแหน่งส่วนเสริมกรรมยังไงนะครับ ยังไงไปดู The members เนี่ยเป็น subject ละ the members elected เป็น verb ละ เป็น verb นะครับ elected เป็น verb แปลว่าเลือกนะครับ แปลว่าเลือก แปลว่าคัดเลือกนั่นเอง คัดเลือก the members elected George เลือกใครล่ะ เลือก George นะครับ เลือก George Robinson เนี่ย เลือก George Robinson เป็นกรรม เห็นไหมเลือกเลือกเลือกอะไรยังไม่รู้เรื่องต้องมีกรรมมารองรับนะครับเพราะว่าจอร์จถูกเลือกไง มันจึงเป็นมีกรรมไงครับ จึงทำหน้าที่เป็นกรรมเป็น object ได้นะครับเรียกมาทำไม verb ตัวนี้นะครับมีส่วนช่วยให้สามารถเติมคำนามด้านหลัง object ได้เลยนะครับ ก็คือ their leader นะครับ their leader เรียกให้เป็นอะไรหัวหน้าของพวกเขานั่นเองนะครับ The members elected George Robinson their leader ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เช่น he เอาไม่เอาอีกแล้วเอา we heard อะไรดี she laugh นะครับ แปลว่าอะไรครับ พวกเราเนี่ยได้ยินหล่อนทำไม หัวเราะ พวกเราได้ยินหล่อนหัวเราะ ประมาณนี้นะครับ เอ๊ะ แล้วมันจะเป็น object ยังไง ขอโทษครับ We heard her laughing. We heard her laughing ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน We heard her laughing พวกเราได้ยิน เสียงหัว การหัวเราะของหล่อนประมาณนี้นะครับ อีกอันนี้ดีกว่าง่ายกว่า I make you a cake. I make you a cake. ฉันเนี่ยทำเค้กให้คุณ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นส่วนเสริมกรรมไป ประมาณนี้นะครับ จบแล้วนะครับ สรุปก็คือคำนามในประโยคมี 6 ตำแหน่งก็คือประธานกรรม กรรมตรงและกรรมรอง กรรมของบุพบท ส่วนเสริมประธาน แล้วก็ส่วนเสริมกรรมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ